แต่ว่าคือมากกว่านี้ก็ยังตอบไม่ได้ต้องรอการพิจารณาของตำรวจก่อนนะคะ
แล้วตอนนี้คุณหมอนิ่มใช้หลักทรัพย์เท่าไหร่ในการประกันตัวครับ
ยังไม่ได้แจ้งเลยค่ะทางตำรวจยังไม่ได้แจ้งมาค่ะ
ในชั้นสอบสวนนี่เรารับหรือปฏิเสธอะคะในข้อกล่าวหาที่ทางตำรวจแจ้งมา
เรื่อง เรื่องทางคดีเนี่ยต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะตอนนี้ยังให้คำตอบไม่ได้นะคะทางตำรวจก็ขอมาอย่างนั้นด้วยค่ะ
ครับ ครับคุณหมอนิ่มครับคือมันรู้ว่าแม่เป็นคนบงการนะครับตอนนี้หมอนิ่มในใจหมอนิ่มรู้สึกยังไงครับ
คือเข้าใจคุณแม่นะคะแล้วก็ ตัวเองก็เป็นแม่คนแล้วเหมือนกันคือคนที่รักเราที่สุดในชีวิตเนี่ย ก็คือแม่ ดิฉันทำผิดกับแม่มาตลอดจนกระทั่งวันนี้แม่ต้องทำผิดเพื่อดิฉันเองอะค่ะ ดิฉันก็ว่ามันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจแล้วก็คงไม่ทำให้แม่ร้องไห้อีกต่อไปแล้วในชีวิต
แล้วคุณหมอนิ่มจะตอบลูกยังไงครับว่าในการสูญเสียพ่อไปโดยยายของเขาเป็นคนสั่ง
ทุกคนมีเหตุผล ลูก ดิฉันเลี้ยงมาเนี่ยดิฉันจะเลี้ยงให้เขามีแต่โตมาด้วยของความรักนะคะ ในปัจจุบันเนี่ย ลูกเองก็ยังดิฉันสอนเขาว่าพ่อเขาเป็นคนดี แต่ตัวลูกเองก็รู้ว่าพ่อมีข้อเสียอะไรไม่ใช่ว่าน้องไม่รู้นะคะหมายถึงลูกคนโต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับการที่เราสอนเขามากกว่าว่าให้มองในสิ่งที่เป็นเหตุและเป็นผลกัน
เราในเรื่องของบั้นบั้นปลายของชีวิตของคุณแม่ครับซึ่งตอนนี้ท่านก็อายุเยอะพอสมควรแล้วอะครับซึ่งถ้ามีการดำเนินคดีเกิดขึ้นจริงเราต้องไปอยู่ในคุกอย่างเงี้ยครับคุณหมอนิ่ม จะรู้สึกหรือว่า จะคือในกรณีเนี้ยคือเขาปกป้องคุณหมอนิ่มในการ
ค่ะ
มีความรุนแรงจากคุณเอ็กซ์
ค่ะ
คุณหมอนิ่มจะรู้สึกยังไงครับ
เอ่อหมอเองคงไม่รู้สึกสบายใจหรอกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลดุลพินิจของความยุติธรรม ว่าความยุติธรรมที่คุณแม่ควรจะได้เนี่ยคืออะไรแล้วเราคงจะรู้คำตอบกันอีกไม่นานนะคะ
สาเหตุหลักๆที่คุณแม่ตัดสินใจทำอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าคุณเอ็กซ์เขาใช้ความรุนแรงกับคุณหมอใช่ไหมคะ
พี่เอกใช้ความรุนแรงมาตลอดและมากขึ้นเรื่อยๆ คนเป็นแม่ทนไม่ได้แม่เจ็บมากกว่าเราเยอะ ยิ่งโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยตอนที่ดิฉันท้องลูกคนที่สาม พี่ก็ทราบว่าดิฉันท้องอยู่เขายังทำร้ายดิฉัน มันตอบไม่ได้หรอกค่ะว่าคนเป็นแม่จะรู้สึกยังไงดิฉันแท้งลูกแม่ดิฉันเจ็บกว่านั้นเยอะ
เขาทำด้วยวิธีการใดเล่าได้ไหมคะ
ก็ตั้งแต่เหมือนคดีคราวที่แล้วนะคะก็คือเขาใช้เขาชกที่ท้องดิฉัน หลายครั้ง
ซึ่งก็ยังมีน้องอยู่ในท้อง
มีค่ะ
ก็คือการแทงครั้งนี้ก็คือเป็นสาเหตุจากคุณเอ็กซ์
มันต้องมีสาเหตุนี้เข้ามาประกอบด้วยนะคะ
แล้วตอนนี้น้องเอ่อลูกอะค่ะทราบไหมว่า คุณพ่อเสียแล้วแล้วมีการถามหา พ่อบ้างไหมคะ
ลูกยังถามหาพ่ออยู่นะคะดิฉันก็ให้เหตุผลกับลูกไว้ว่า เอ่อเนื่องจากเขาจำได้ว่าเขามีน้องอีกคนหนึ่งที่อยู่ในท้องแล้วน้องเนี่ยเสียชีวิตไป เขารู้ว่าน้องอยู่บนสวรรค์ดิฉันก็บอกกับลูกว่าป๊าป๊าไปอยู่เป็นเพื่อนน้องที่บนสวรรค์น้องอยู่คนเดียวน้องเหงาให้ป๊าป๊าไปอยู่เป็นเพื่อนนะลูก
เอ่อคุณหมอนิ่มรู้ตอนไหนครับว่าคุณแม่เป็นผู้บงการนะครับ
เพิ่งรู้ค่ะ
อย่างกรณีของคุณแหม่มอะครับเขาได้บอกว่าคุณหมอรู้ตั้งแต่งานศพของคุณเอกแล้ว
ตอนนั้นดิฉันไม่ทราบหรอกค่ะ
เรื่องคดีอย่าไปพูดถึง
ค่ะแล้วก็เรื่องคดีเนี่ยดิฉันขอนิดนึงได้ไหมคะว่าคงได้แค่นี้
แล้วทำไมหลังจากงานศพแล้วครับคุณหมอนิ่มไม่มีการติดต่อฝ่ายของคุณเอกเลยอะครับ
ไม่จริงนะคะ ป้ามาหาดิฉันที่บ้าน สามถึงสี่ ครั้งเอาละมาเล่นกับหลานมันไม่เป็นความจริงดิฉันไม่เคยกีดกั้นให้ใครไม่มาหรือไม่มา แต่เนื่องจากโดยปกติแล้วเนี่ยน้องชมเอง ก็ไม่เคยไปบ้านกงกับม่าเลยตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเคยไปอยู่ครั้งเดียวรวมทั้งบ้านคุณแม่ดิฉันด้วยน้องน้องชมเคยไปครั้งเดียวเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่ดิฉันไม่ได้พาลูกไปหาไปหาปู่กับย่าแต่โดยปกติปู่กับย่ามาหาตลอดขอชี้แจงด้วยความเป็นจริง
ครับแต่คุณพ่อเขาบอกว่าคุณหมอนิ่มเอ่อหลังจากเสร็จงานไม่มีการโทรไปคุยเลย อันนี้จริ
ไม่ไม่นะคะดิฉันก็โทรแต่ม้าต่างหากไม่เคยโทรถามเลยว่าดิฉันรู้สึกยังไงหรือว่าไม่เคยถามถึงหลานเลยสักครั้งบอกว่ารักหลานแต่ไม่เคยถามถึงหลานไม่เคยซื้อขนมให้หลานสักอย่างของเล่นยังไม่เคยซื้อให้สักชิ้น ถ้าเป็นคนปกติเขารักหรือห่วงหลานมันควรจะมีบ้างแต่นี่ไม่เคย
เรื่องของก่อนหน้านี้ครับว่าคุณหมอนิ่มหวังจะเอาสมบัติของคุณเอ็กซ์จริงไหมครับ
เรื่องสมบัตินะคะขอบอกอย่าง เต็มที่เลยว่า สมบัติที่หาด้วยกันมาเนี่ย ดิฉันทำกิจการคือทำคลินิก นะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ก็คือได้มาจากตัวดิฉัน ส่วนพี่เอ็กซ์เองเนี่ยเป็นนักกีฬายิงปืนเป็นข้าราชการทหารลองคิดเอาอะค่ะว่าทรัพย์สินที่ได้มาเนี่ยใครเป็นคนหา นะคะ แล้วส่วนในเซฟเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าเอาแต่ทรัพย์สินส่วนตัวออก
พอจะบอกได้ไหมครับว่าทรัพย์สินส่วนตัวของคุณหมอนิ่มคืออะไรอะครับ
ก็อย่างที่เคยแจ้งกันนะคะก็มีสร้อยแหวนของพวกนี้รวมทั้งพระด้วยมีมูลค่าไม่ถึงหกสิบล้านหรอกค่ะแค่เล็กๆน้อยๆพี่เอ็กซ์เป็นคนพูดเองทั้งนั้นว่าของราคาเท่าไหร่ใครก็พูดได้เงินสดไม่มีนะคะในเซฟเงินสดไม่มี
แล้วก่อนหน้านี้ครับมีกระแสว่า คุณหมอนิ่มกำลังมีปันใจให้คนอื่นอย่างเงี้ยแล้วคุณเอ็กซ์เขาเกิดความหึงหวง
พี่เอ็กซ์มีมีภาวะอยู่อย่างหนึ่งคือหวาดระแวงตลอด ดิฉันไม่เคยที่จะไปมีคนอื่นสักครั้งนะคะ
แล้วถ้า ทั้งตัวคุณหมอนิ่มเองอะครับอันนี้เป็นตามกระแสข่าวนะครับว่าถ้าต้องไปอยู่ในเรือนจำและคุณแม่ด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วตัวหลานๆและตัวลูกของคุณหมอนิ่มจะอยู่ยังไงครับ
ค่ะ คือประเด็นนี้คงยังตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าเรื่องของคดีความเนี่ยก็ยังไม่มีการ ทำอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้น ให้ถึงเวลาก่อนค่ะแล้วเรื่องนี้คงจะได้ตอบกัน
ความรุนแรงที่คุณเอ็กซ์ใช้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่าคุณเอ็กซ์นี่ทำอะไรบ้างอะคะที่ผ่านมาทำให้คุณแม่เขาถึงสุดทนได้ขนาดนี้อะคะ
ค่ะ
รายละเอียดในมีคดีเก่าไหม
รายละเอียดเนี่ยก็คือมีตั้งแต่จากในคดีเก่าอยู่ด้วยแล้วนะคะ ตอนนั้นคือคุณแม่พี่เอ็กเองเนี่ยก็เป็นคนออกมากับดิฉัน เพื่อที่จะมาแจ้งความจับตัวพี่เอ็กเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่มีมูลความจริง แม่ของพี่เอ็กก็คงไม่ทำเช่นนั้น จริงๆแล้วเมื่อกี้ลืมหยิบออกมาให้ดู รูปที่พี่เอ็กทำร้ายดิฉันเองอ่ะก็ยังมีนะคะ แต่ดิฉันไม่อยากเอาออกไปให้ให้สื่อเห็น เพราะว่ามันก็ มากเกินไปอ่ะนะคะ
ถึงตอนนี้แล้วอะครับคุณหมอนิ่มก็ยังยืนยันว่าเข้าใจในการกระทำของคุณแม่ของคุณหมอนิ่มใช่ไหมครับ
เข้าใจ เข้าใจแล้วก็เสียใจ ถ้ารู้ก็คงไม่ให้ทำ เพราะว่า กลัวคุณแม่จะต้องได้รับโทษ
แล้วคือบางกระแสข่าวครับบอกว่าคุณหมอนิ่มจะไม่รู้ได้ยังไงเพราะว่าอยู่ในอยู่ในห้องตอนที่ป่วยอะครับที่แท้งน้อง
คดีไม่คุย
เอ่อ คดีตอนนี้เนี่ยยังยังคุยไม่ได้
ก่อนหน้านี้มีมีการคุยกันถึงการเลิกกันไหมคะที่ทำให้แบบเหมือนให้แยกจากกันแบบไม่ต้องมาข้องเกี่ยวกันอีกเพื่อจะได้ไม่เกิดเหตุรุนแรงขึ้นในครอบครัวอีกอะค่ะ
เอ่อ ไม่ ไม่เคยคุย
อืม
คือปกติแล้วครับคุณหมอนิ่มจะเอาเรื่องการทำร้ายร่างกายของคุณเอ็กซ์มาปรึกษาคุณแม่ตลอดเวลา
มันไม่ต้องปรึกษาแล้วค่ะ แม่เห็นอยู่แล้วนะคะ
แล้วคือเรียกมาไกล่เกลี่ยกันก่อนไหมครับว่าเราจะใช้ชีวิตครอบครัวกันยังไงต่อไป
อืม ตัวพี่เอ็กเองเนี่ยไม่เคยเกรงใจใคร ไม่มีใครกล้าพูด พูดลองแค่พูดดูเนี่ย ดิฉันอาจจะโดนหนักกว่า ที่โดนอยู่แล้วก็ได้ ไม่มีใครกล้าพูดกับพี่เอ็กซ์สัก
แล้วความสัมพันธ์ของคุณหมอนิ่มกับคุณแหม่มอะครับ รู้จักกันมานานหรือยังครับ
รู้จักนานแล้ว
คดี
คดีเรื่องคดีไม่พูดแล้วกันนะ
นี้ที่คุณหมอกับเน็กแยกบ้านกันอยู่นี่คือแยกมานานหรือยังคะ
ก็ ตั้งแต่ตอนที่พี่เอ็กซ์ได้รับการประกันตัว อืม หมดแล้วเนาะ
จริงๆแล้วคือความรุนแรงที่คุณหมอนิ่มบอกว่าคุณเอ็กซ์มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ คือช่วยเล่าหน่อยได้ไหมครับว่าตอนแรกเลยแล้วก็คือตอนหลังอ่ะคือ อะไรที่ทำให้คุณแม่ของคุณหมอนิ่มครับสะเทือนใจมากที่สุดครับ
ก็คงที่ทำให้ดิฉันแท้งลูกด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด สื่อทุกสื่อบอกว่าพี่เอ็กซ์รักลูก แต่ความเป็นจริงเนี่ย ลูกแค่ทำตัวไม่ถูกใจพี่เอ็กซ์ ไม้ ขนาดนิ้วก้อยดิฉันเนี่ย พี่เอ็กซ์ตีซะ ไม้หัก น้องชมอายุยังไม่ถึงสามขวบ ถ้าคนที่รักลูกจริงๆ ทำขนาดนี้ไหม หรือคนที่มีภาวะปกติ ปุถุชนทั่วไป ทำแบบนี้ไหม แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ เรื่องร้ายๆของเขาเราก็อย่าไปพูดเลย ว่าเขาเองก็เสียชีวิตไปแล้วค่ะ